การค้นหาและการเปลี่ยนแบบอักษร เมื่อเราต้องการเปลี่ยนแบบอักษรที่ใช้งานในเอกสาร โดยปกติจะใช้วิธีการเปลี่ยนใน Paragraph Style เพื่อเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมด แต่ถ้าหากต้องการเปลี่ยนเฉพาะจุดหรือบางข้อความ จะต้องใช้คำสั่งต่อไปนี้ การใช้คำสั่ง Text Grep ตัวอย่างต่อไปนี้จะเป็นการค้นหาและการแก้ไขคำผิดทั้งเอกสาร โดยเราสามารถกำหนดรูปแบบคำที่ต้องการค้นหาเพื่อเลือกเปลี่ยนได้ ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร ขนาด และสีที่ใช้ มีขั้นตอนการทำดังนี้ กดปุ่ม Ctrl F เพื่อเปิดหน้าต่าง File Change ขึ้นมา คลิกปุ่มค้นหาข้อความ เพื่อเลือกรูปแบบ กำหนดรูปแบบให้ตรงกับตัวอักษรต้นแบบ เลือกสีของตัวอักษรต้นแบบ หลังจากนั้นคลิกปุ่มโอเค เมื่อเรากำหนดรูปแบบตัวอักษรต้นทางที่ช่อง File Format เสร็จแล้ว ให้กำหนดรูปแบบตัวอักษรที่ต้องการใช้งาน ในช่อง Change Format กำหนดรูปแบบเสร็จแล้ว ให้คลิกปุ่ม Change All ตัวอักษรที่เลือกจะเปลี่ยนรูปแบบไปตามที่เราต้องการทันที การใช้งานแท็บคำสั่ง Grep คำสั่งนี้จะเหมาะกับงานที่ใช้สัญลักษณ์พิเศษจำนวนมาก ๆ ซึ่งไม่สามารถมานั่งพิมพ์เปลี่ยนตัวอักษรได้เหมือนกับการพิมพ์ กไก่ถึงฮนกฮูก หรือ A ถึง Z เพราะไม่มีอยู่บนแป้นคีย์บอร์ด โดยวิธีการทำงานมีดังนี้ กด Ctrl F เพื่อเปิดคำสั่ง File Change คลิกเลือกแท็บ Grep แล้วเลือกรูปแบบตัวอักษรต้นแบบ จากนั้นกำหนดรูปแบบตัวอักษรที่ต้องการ เมื่อกำหนดรูปแบบเสร็จแล้ว คลิกปุ่ม Change All หน้าต่างจะแจ้งเตือนว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบแล้ว 4 ครั้ง หลังจากนั้น คลิกปุ่มโอเค สัญลักษณ์จะถูกแทนที่ด้วยรูปแบบที่กำหนดไว้ทันที